ค่ะ อันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะเป็นตัวอย่างของปัญหา วี อาร์ พี ที ดับเบิลยู ที่ใช้เป็นแบบ จี วี อาร์ พี นะคะ ก็คือจะใช้ความจุของรถบรรทุกที่ใช้ในการจัดส่งแต่ละคันนะคะ ดูได้ใน worksheet ที่เป็นพาหนะนะคะ จะเห็นว่าแต่ละ depot เนี่ยจะมีรถที่ใช้บรรทุกอยู่อย่างละ สาม คันนะคะ แต่รถแต่ละคันก็จะมีความจุแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ชนิดของรถที่ใช้นะคะ โดยเราก็จะกำหนดจำนวนรถที่ใช้ในการบรรทุกแต่ละ depot เนี่ยเป็น สาม คันนะคะ โดยปัญหาเนี้ยพวกเราได้สมมุติเป็นสถานการณ์การขนส่งข้าวตราฉัตรไปที่ลูกค้าจำนวนทั้งหมดเจ็ดจำนวนทั้งหมดนี่นะคะ แปดสิบ รายนะคะ โดยเราเนี่ยได้มี depot ทั้งหมดอยู่ ห้า ที่ด้วยกันนะคะ คืออันนี้นะคะโรงงานข้าวตราฉัตรแหลมฉบัง บริษัทที่เชียงใหม่ บริษัทที่บุรีรัมย์ แล้วก็คลังสินค้าที่สุราษฎร์ธานีเป็น depot นะคะ หลักๆ โดย depot ก็จะทำการส่งข้าวไปยังลูกค้ารายต่างๆนะคะ อีกทั้งหมด เจ็ดสิบ อีกทั้งหมด แปดสิบ รายตรงนี้นะคะ โดยอันนี้เป็นปัญหา วี อาร์ พี ที ดับเบิลยู เพราะว่าเราเนี่ยได้กำหนดช่วงเวลาในการจัดส่งนะคะ เป็น time window type แบบ hard นะคะ คือช่วงเวลาการจัดส่ง มันจะสามารถจัดส่งได้ในช่วงเวลาที่กำหนดก็คือจะเป็นในช่วงเริ่มจัดส่งได้ในช่วง time window start นะคะ ก็คือลูกค้าแต่ละคนเนี่ย ลูกค้าแต่ละรายก็จะรับของในเวลาแตกต่างกันออกไปนะคะ จนถึง time window end ก็คือสิ้นสุดช่วงเวลาการรับสินค้านะคะ ลูกค้าแต่ละรายก็จะมีช่วงเวลาแตกต่างกันออกไปแล้วแต่แล้วแต่ที่นะคะ โดยเราเนี่ยได้ทำการส่งของอย่างเดียวไปให้ลูกค้านะคะ โดยมีความจุเนี่ยอยู่ที่ส่งไปให้ลูกค้าแต่ละรายเนี่ยทุกๆที่ละหนึ่งตันนะคะ เท่ากันหมดเลย ไม่ได้มีการ backhaul หรือว่ารับกลับเป็น pick up นะคะทำการ delivery ส่งไปอย่างเดียว โดยต้องส่งไปทุกที่ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นระยะทางของแต่ละระหว่าง depot กับลูกค้าแต่ละราย แล้วก็เวลาที่ใช้ ส่วนอันนี้จะเป็นคำตอบที่ได้นะคะ จะเห็นว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการเดินทางทั้งหมดเป็น total net profit นะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเป็น depot ที่หนึ่งรถคันที่หนึ่งต้องส่งไปที่ไหนบ้างนะคะ ส่งด้วยระยะทางเท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่ในการจัดส่ง แล้วก็เริ่มส่งได้ในช่วงไหน มันก็จะมีคำตอบเป็น arrival time นะคะ เป็นช่วงเวลาเริ่มต้นที่ใช้ในการจัดส่ง แล้วก็มีช่วงเวลาที่ใช้ในการขับรถไปนะคะ ใน working time แล้วมันก็จะแสดงให้เห็นว่าโดยโหลดเนี่ยส่งไปเริ่มจาก สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ส่งไปกระจายไปแต่ละที่จนถึงที่สุดท้ายนะคะ ก็จะโหลดเป็นศูนย์ลดลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มันก็จะมีเป็น depot ที่หนึ่งของรถคันที่สองนะคะ เวลาการจัดส่งก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ตามเวลาที่กำหนดของแต่ละลูกค้า ส่วนอันนี้จะเป็นข้อจำกัดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนที่ใช้ในการขนส่งแต่ละครั้ง ต้นทุนต่อระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร ระยะเวลาที่ใช้ แล้วก็อันนี้จะเป็น ระยะเวลาเริ่มต้นในการขนส่งนะคะ แล้วก็มี Drive Limit ก็คือสามารถรถคันนึงสามารถวิ่งได้กี่ชั่วโมงนะคะ โดยรถทุกคันก็จะพอส่งเสร็จครบหมดแล้วก็จะวนกลับมาที่ depot ของตัวเองค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นทางของการไปส่งข้าวแต่ละที่นะคะ โดยจุดสีดำก็จะเป็นเหมือนแต่ละ depot ที่เรากำหนดในแต่ละภาคนะคะก็จะอันนี้เป็นของ depot ในภาคเหนือนะคะ ส่วนเส้นสีสีก็จะเป็นเส้นทางของรถแต่ละคันที่ไปส่งให้กับลูกค้าแต่ละรายนะคะ อันนี้ก็เป็น depot ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ depot ในภาคกลาง แล้วก็มี depot ในภาคใต้ค่ะ ขอบคุณค่ะ